เอาอัดเสร็จแล้วเงียบเลยทำไมมันเงียบอ่ะ
ยิงยิง ยิง
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดิ
ยิงทำไมเนี่ยยิงยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดแล้วติดแล้วครับพี่ติดแล้วครับพี่ติดแล้วครับพี่
ใครวะเนี่ยจอนนี่ จอนนี่หรือจอนโน่
พี่เขาติดแล้วครับ
โอเคฮะ
ไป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 พีพีเหรอ
อ๋อ ไป
เข้าเข้า พี วี พีฮะคลิกขวาเลยคลิกคลิกขวาเลยอ่าคลิกขวาคลิกข
ไปพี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 
อ๋อโห
วาไปไปอันแรกอันแรกอันแรก
อันแรกเลย
อันแรกอันแรกเลย
ลุมสนามอันแรกฮะโอเคฮะเดี๋ยวยืนยืนเรียงอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งตีอย่า
อย่าเพิ่งตี
เขาเรียกติดรีบ
ขอเตรียมตัวก่อนอ่างั้นลุมผมแล้ว
อยู่คนเดียวครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ
เอาสนามประลองหนึ่งครับ
สนามประลองหนึ่งพิมพ์แมวะ
ดี อ้าวไอ้โอ้โห
skill หนี skill หนี
น้องน้องน้องอยู่ในเวลา
skill ที่ไม่มีใครเคยมี
โอ้โหสุดยอดพี่เดียว
สนามประลองหนึ่งเดียว
เอาบันไลแลกแลกแลกเอือตาย
ปัก ดับตาย
นนตี้นนตี้อะไรวะ
โอ้ย
ดับ
วุ่นวายสุด
น้องน้องน้องใจเย็น
ๆโอ้โห
โอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่กลับมาทุกคนเลยวะ
เดี๋ยว
ทำไมเราต้องต้องเดินเป็นคนป่า
เออ เดินเลี้ยงแถวเดินเลี้ยงแถวเออเด็กนักเรียนทุกคนเดินเลี้ยงแถว
อ่ะเลี้ยงแถวเลี้ยงแถว อ่ะเลี้ยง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 
อ่าโอเคฮะเอาไป
เอาเรียงแถวอ่ะ
โอเคอ่า
เดี๋ยวดูกันฮะ
โอเค
พีพีบอลได้แล้วออกไปฮะ ไปไกลๆฮะโอเคคนนี้ฮะ
โอ้ไปไกล
รู้สึกว่าชื่อมันเป็นชื่อมันชื่อ
เอาเวลไว้เพียงพอ
ๆเลเวลไม่เพียงพอ ไปพวกเราไปไปปั๊มเวลใหม่ไปไปไป
เอ้ยมาได้ว่ะ
อ้าว
ขอให้ตาย
ดีเลือดดีเลือดดีเลือดแป๊บ
ดีเลือด
ขอให้ตาย
ดีเลือด
โอ้
อ่า
ไว
ไปได้สักที
หนีหนีฮะหนี
โอ้โห
โอเค
เอาไปที่สูง
ๆโอ้โอ้โหโอ้โห
ช่วยช่วยกันนะช่วยกันนะ
อย่า
โอ้โหช่วยด้วยโอ้โห
จะดี
งองอเอ้ยจะ
หา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะ
เพื่อช่วยคนอื่นตายเอง
เออ
ตายแล้
เอง
รีบช่วยน้องเลยก่อนน้องจะกลายเป็นศพ
วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เอง มาไม่
เฮ้ย
โอ้โห
ได้แล้วครับพี่
โอ้โห
กูว่าตอนนี้น้องควรช่วยกู
เชี่ย
เออ